สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QWERTY Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนเคยมีปัญหาเหมือนผมไหมครับ เวลาเราอยากจะจับคู่สีเนี่ยเอามาใช้ในงานของเรา แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าคู่สีนี้มันจะเหมาะกับงานของเราจริงไหม หรือบางทีเราคิดคู่สีที่จะเอามาใช้กับงานของเราไม่ออก วันนี้ผมมี1เว็บไซต์ที่คิดว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาให้ทุกคนได้ นั่นก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Palettemaker นั่นเองครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้ามาที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Palettemaker เลยครับ เสร็จปุ๊บเราเข้ามาเนี่ยเขาก็จะปรากฏแนะนำตัวเว็บไซต์เลยนะครับ ให้เราคลิกที่ Create Your Palette Now เมื่อเราเข้ามาครับตัวเว็บไซต์ก็จะแนะนำ palette สีต่างๆให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีโทน เย็น สีโทนร้อนนะครับ ก็สามารถเข้ามาคลิกเลือกได้เลย ซึ่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น palette สีที่ทางตัวเว็บไซต์แนะนำไว้ให้ ส่วนด้านขวาก็จะประกอบไปด้วยงาน graphic design ต่างๆ ที่ตัวเว็บไซต์แสดงเป็นต้นแบบนะครับ ว่าถ้าเราจับคู่สีแนวนี้มันจะมีหน้าตาประมาณไหน ต้องบอกว่ามีตัวอย่างให้เราดูเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ เรายังสามารถที่จะปรับ palette สีของเราเองได้ด้วยนะครับ เช่น ให้เราเลือกสีได้เลยนะครับ ว่าจะเอาสีที่2เอาแค่2สีไหม หรือจะเอา3สีนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถ edit ตัวสีต่างๆได้นะครับ ว่าเราอยากจะได้ สีอะไรนะครับ สามารถปรับแต่งเองได้เลย เมื่อเราปรับแต่งแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าโอเค ถ้าเราใช้แค่2สีมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ อาจจะดู เข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ เราสามารถสลับสีได้นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกการแสดงผลได้ว่าเราอยากจะได้การแสดงผลในรูปแบบไหนนะครับ เช่น เราอยากจะออกแบบโลโก้แล้วเราใช้โทนสีประมาณนี้จะเป็นยังไงนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังสามารถจะ export ตัวไฟล์เป็นไฟล์รูปภาพได้ว่าถ้าเราใช้2สีนี้พอเรา export เป็นรูปภาพออกมาเนี่ย ก็จะได้ตัว palette สีแบบนี้เลยนะครับ ได้ palette สีออกมาเป็นรูปภาพให้เราเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเค นี่ก็คือภาพรวมของตัวการใช้งานของเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Palettemaker นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่มุมซ้ายบนนะครับ ตัวเว็บไซต์เองก็จะมีเมนูต่างๆ ให้เราสามารถเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับสีได้นะครับ เช่น เมื่อผมคลิกเข้าไปที่ Color ก็จะมีแถบสีต่างๆ ให้เราเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอาจจะเข้าไปที่ Blue Color สีฟ้านะครับ เขาก็จะบอกว่า ตัว color psychology หรือว่าจิตวิทยาของสีสีฟ้าเนี่ยมีให้ความรู้สึกแบบไหนบ้าง ให้ความรู้สึก trust ไว้วางใจ loyalty ได้ความรู้สึกแบบว่าความสงบนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะมีอธิบายถึงด้าน positive ของสีนั้นนะครับ มุมมองด้านบวก มุมมองด้านลบ มีความ loyalty security confidence ส่วนด้าน negative ที่ทำให้สีฟ้าเนี่ยด้าน negative ของมันก็คือ อาจจะให้ความรู้สึกเยือกเย็น หรือว่าให้ความรู้สึกถึงความกลัว อันนี้ก็คือเป็นจิตวิทยาของสีต่างๆนะครับ จริงๆ แล้วสีเนี่ยต่างๆ ก็จะมีความหมายที่ไม่เหมือนกัน เราก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ต่อมาในส่วนของสิ่งที่ Palettemaker นำเสนอเนี่ยก็จะมีเรื่องของ Color Theory Basics นะครับ ก็จะเป็นตัวทฤษฎีของสีหลาย ๆ ครั้งเวลาเราจะเอาสีต่างๆ มาใช้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ทฤษฎีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไม่งั้นเนี่ยสีที่เราเอามาใช้มันอาจจะมีความไม่เข้ากันนะครับเขาก็จะมีบอกวิธีการวางสีให้ถูกหลักตามทฤษฎีนะครับเขาก็จะมี color wheel ให้ซึ่ง color wheel เนี่ยก็จะมีบอกองค์ประกอบของสีต่างๆ ทั้งหมดนะครับประมาณ 12 สี นอกจากนี้ก็จะมี color harmony ที่เราจะสามารถจับคู่สีต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นสีด้านตรงกันข้าม complementary สีที่เป็นในรูปแบบจับคู่ในรูปแบบ square แล้วก็เขาก็จะมีตัวการแนะนำให้ว่าถ้าเราจับคู่สีแบบนี้จับแบบตรงกันข้ามจะได้ความรู้สึกแบบไหน จับแบบ square ให้ความรู้สึกแบบไหนนะครับ หรือ color value เรื่องของความมืดความสว่างของสีนะครับ ยิ่งให้ความสว่างมากมันให้ความรู้สึกแบบไหน หรือว่าถ้าเป็น dark มากเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกแบบไหนนะครับ มีตัวอย่างด้วยว่า value ต่างๆของสีเนี่ยถ้ามันน้อยเกินไปมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับสำหรับใครที่คิดว่าเนื้อหาแนวนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ